กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบุญก็ได้มาอยู่บ้านนาสะโนดเนาะก็เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็มี ครอบครัวหนึ่งเนาะ บ่าวบุญผ่านมาก็คือมี คนแนะนำบ่าวบุญมาเนาะก็คือมีครอบครัวหนึ่ง ว่า ค่อนข้างจะลำบาก ก็ เป็นผู้เฒ่าเนาะก็บ่าวบุญยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะก็เข้าไปรับไปชมพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะถามเลาพร้อมกันเลยเนาะว่า เราอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดเนาะ ก็โอเคเนาะบ่าวบุญก็มาฮอดไอ้เรือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขึ้นไป สอบถามเพิ่นพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่น อยู่กับไผอยู่จั่งใดเนาะ ตู้
สบายดีลูกอยู่ดีมีแฮงสบายดีไหมลูก
สบายดีน้องละ
สบายดี
โอ้ เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
อยู่บ่แม่บ่สำบายหลายมื้อละ
อ๋อเป็นไข้บ่
เป็นไข้เจ็บน้ำต้นกระโต2 อาทิตย์ละเป็นยังบ่เซา
อ๋อ
กินยา พาราก็กินก็บ่เซา
อืม
เป็นไข้
ตอนนี้ได้กินยาอยู่บ่น่ะ
กินยาพารา
อืม ตอนนี้ยังบ่เซาบ่
ยัง ค่ำมาบ่ายมาในนี่ละไข้จนหมดคืนเช้าแจ้ง
อ๋อโดย
แจ้งมาเลยไข้แน่
อ๋อ บ่ แม่ตู้อยู่กันจักคนนี่น่ะ
กับลูก หลานแน่เขาหัก ลูกข่อยมันสิไปถามเบิ่งเงินบ่อนก็เจ้าจ้างเกี่ยวข้าว
อ๋อ
ว่านี่บ่ได้ไปบ่มีผู้จ้าง
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวบ่
โดย
อ๋อ
มีผู้ได้จ้างแม่นไปนะบ่มีก็ไปถามหาผมเพื่อนจ้างเกี่ยวข้าว
บ่แม่ตู้มีหลานจักคนนี่น่ะ
หลานลูกอันแม่อันนี้นะ3 คน
อ๋อเพิ่นไปไสเบิดจ้ะ
เขาบ่อยู่เขาไปหารับจ้างทำงานเมื่อไร มีผู้ได้จ้างทางลักหัวเขาก็ไป
อ๋อผู้ชายบ่คือผู้หญิง
ผู้หญิง
โอ้คือเก่งแท้
บ่เก่งเฮากับบ่ได้แล้วบ่สู้แล้ว
<laughs> อ๋อ
ของในเฮาบ่มีลูกเอ้ย
บ่
สู้
โดย
สองคนนะผู้หนึ่ง หามผู้หนึ่งกับขุดแหละ
อ๋อ
รับจ้างเท่าไรผู้เราจ้างฟังลักหัว
บ่
คุมละพัน
คุมละพัน
เลย
อ๋อคือ ขุดซื่อๆบ่คุมละพันนี่คือเอาเสาลงนำ
ขุดแล้วก็เอาลักหัวลงน้ำ
อ๋อเพิ่นให้พันคุมละพันกีบเนาะ
คุมละพันกี่
โอ้ ก็เพื่อสิได้เนาะ
โยบ่
ขุด
จะบ่มีบ่อนเกี่ยวเข่าเลย
อืม โดย
เพิ่นยังเขายังพังผลเพิ่นว่าเพิ่นบ่จ้าง
อ๋อ
แต่ไปพังลักหัว พอได้เงิน
เอาเนาะ โทษเด้อแม่ตู้ชื่อหยังน่ะ
เมนูเจ้า
แม่หนู
เจ้า
อ๋ออายุจักปีแล้วแม่ตู้
58
อ๋อก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
แข็งแห้งเพียงข่อยสู้ยังจะว่าข่อยแข็งแห้งกว่า
<laughs>
ข่อยเป็นเหนียวทงบี แล้วก็เป็นบีใหญ่โรคหัวใจ
อ๋อ
ประสาทนอนบ่หลับ
คือเป็นหลายอย่างแท้
กระเพาะข่อยไปนอนใส่ออกซิอยู่สวรรค์พุ่น
บ่
เฮิงบ่เฮิงเดี๋ยวนะข่อยยังเป็นหนี้อยู่500,000
อืม โอ้
ข่อยบ่มีเงิน ลูกข่อยกันสิเอาเงินไปใช้ก็ได้
อ๋อ บ่
ผัดบ่มีเขาลูกเอ้ย ผัดรับจ้างเอาเขา
อ๋อ บ่ได้เฮ็ดนาบ่
หน้าบ่มี
บ่มีจักดี้นะ
บ่มีจักให้แผ่นหนึ่งก็บ่มี
อ๋อ
ดินบ้านนี่กับพ่อใหญ่แล้วจัดสรรให้อยู่
อ๋อแต่ดินนี่ก็บ่แม่นของตัวเองบ่แต่ว่าเพิ่นจัดสรรให้
บ่ บัดข่อยมาทำอิฐเนี่ยศาสตร์มอนกับบ่มีเพิ่นไปเอาในวัดใหม่แม่อยู่ มาให้ปู่นอน
อ๋อ มาหาก็มาอยู่นี่บ่มาอยู่บ้านนี่น่ะอยู่แต่เหิงแล้วบ่
ได้ 20 ปลายปีแล้ว
อ๋อ
บ้านข่อยอยู่บ้านปลาไหลพุ่นเมืองไชภูทองพุ่น
โอ้ โอ้ย้ายมาซื่อๆ
ย้ายมานำผัว
อ๋อ
มาแล้วนะข่อยถือผ้า3 เดือนลูกข่อย จนใหญ่เป็นอยากว่าเป็นบ้าว
เอาแล้วผัวแม่ตู้ไปไสซะ
แล้วนี้เท่าปานนี้ละปะกันกับข่อยนี่ละ
อ๋อปะแต่เหิงแล้ว
ป้าเตหึงละข่อยถือผ้า3 เดือน
อ๋อ
ลูกข่อยกับ อยากซ้ำเจ้าห่างอายุมันรุดอยู่ดอก
บ่ผู้ชายบ่คือผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อ
ลูกหลาข่อย
บ่แต่ตอนนี้เพิ่นไปเอาลูกเอาเมียแล้วบ่
บ่ยังบ่ได้ไปเอามันก็อายุยังบ่ได้นั่นหาก็ได้อายุ17 ปี
อ๋อ17 ปี
17 ปีสิมานี่
อ๋อเพิ่นก็ยังอยู่นำแม่อยู่เนาะ
อยู่นะแม่ผู้ใดสิเอาเอาถูกลูกเอ้ย
อ๋อเนาะ
เอาถูกผู้ใดสิเอาเขาบอกไปหาเอาคนถูกคือกัน
แม่นอยู่แม่นอยู่ เพิ่นทุกข์คนยากเพิ่นก็
เพิ่นก็บ่มองเฮาแล้วลูกเอ้ย
แม่นอยู่เนาะแม่ตู้เนาะ โดย
ขาดเคินนั่นแหละก็อะไรก็ได้
ๆขาดเคิน
คำบ่ไปผัดขาดเคิน
อ๋อ
ไปเลี้ยงงัว รับจ้างเอางัว
เลี้ยงงัวรับจ้างเอางัว
บัดเนี่ยคำเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นได้สองโต ได้2 ปีแล้วเพิ่นสิให้เฮาโตหนึง
2 ปีให้ตัวหนึ่ง
เออ
อาโต เนาะ
เฮาไปเลี้ยงเลี้ยงเอาดีกว่าเฮาบ่มีเงินซื้อเด้ซะ
เนาะ
เฮาเลี้ยงรับจ้างเอา
เลี้ยงได้จักปีแล้วงัวน่ะ
หากะเลี้ยงปีนี้ล่ะ
ได้แล้วบ่ลูกมันน่ะ
ได้ลูกหนึ่งนะกับยังเป็นของเพิ่นยังบ่เป็นของเฮา
โอ้คือ เพิ่นเอาก่อนเนาะเรา
เพิ่นเอาก่อน พุ่นเฮาต่อไปเพิ่นเฮาจังได้
อ๋อ เนาะ
พอได้จ้อมไว้ หาได้ลูกได้เมียเมื่อหน้าเมื่อในเฮาแม่ก็บ่มีเด้สัก
อ๋อ
แม่อยู่บ้านพุ่นก็ไปแป้งหน้าให้สองสามให้ของแม่อยู่พุ่นก็ถูก
อ๋อ
ข่อยลูกแห้งเพิ่นลกขายปัวข่อย เบิดบัดบ่ได้มีเพียง
อืม
เพิ่นก็นี่ไปเอาเมียใหม่ล่ะ
คือนาอยู่พุ่นก็ขายแล้วบ่
แม่ข่อยและขายปัวข่อยข่อยลูกได้สัก เกือบตายว่าหันก็ได้
อ๋อ
จังได้มานำเพิ่นนี่
บ่
มานำเพิ่นเพิ่นก็ไปเอาเมียใหม่น่ะเอื้อนเอื้อยน้องเพิ่น
เพิ่นเอาอยู่บ้านเดียวกันนี่บ่ตอนนี้นะ
บ่ ไทเหนือพุ
อ๋อ
ทางเวียงพุ
เนาะ
โดย
แล้วไอ้แม่ของน้องหลายนี่ค่ะ
มันไปถามมันเขาสิไปเกี่ยวข้าวหาหญ้าหาเขาจ้าง
อ๋อ
บ่ได้อยู่ดอกซ้ำหนึ่ง
เรามีลูกจักคน
สาม
อืม
หากเขาบ่อยู่เฮือนจักเทื่อเขาไปลารับจ้าง
โอ้เนาะช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ช่วยกัน เขาบ่ไปเขาบัดบ่ได้กิน
ดีดี อืม
ขาดเคินยังเต็กลูกเอ้ย
ก็คือทุกข์ยากก็บ่ได้อยู่ซื่อเนาะก็หากินซุมื้อ
แม่มาทำอิฐมาได้2-3 เดือนนั่นผัวนั่นพังเสาเฮือนนั่นนี่ไว้ว่าสิเฮ็ดนี่ แล้วก็ปะบัดนี้
เสาเฮือนนี่แต่หึงแล้วบ่นี่น่ะ
ตั้งแต่เข้ามาทำอิฐ
เนาะ
มาแล้วแม่ก็บ่ได้เฮ็ดเลยแล้วบาดแม่บ่มีเงินเด้สั่ง
อ๋อ
เพิ่นหนีปะ
เพิ่นหนีปะ
เพิ่นหนีปะแล้วเฮาบ่มีปัญญาเฮ็ดแล้วบาดนี้เงินก็บ่มีหารับจ้างกิน อยู่ตูบน้อยๆอันนี้ก็เฮือนอันนี้ก็เสาอีน่ะเพิ่นเอาให้
อันนี้ก็เฮือนผู้อื่นเอาให้อีกที่บ่นี่น่ะ
แม่น่ะบ่ได้มี
อ๋อ
สาวีน่ะเอาให้แหละให้ลูกข่อยน่ะไปดำนา
ไปดำนารับจ้างของเฮือน
เออเพิ่นเล่าอีต้นแห้งอะนะ แล้วเราเอาให้มาปลุกอยู่
เนาะ
แต่กี้กระท่อมน้อยอยู่ในหันมันเทแห้ง
เนาะ
แล้วเอาซะเฮือนกูเราว่าน่ะ
อ๋อ
ของเราเฮ็ดเฮือนก่อแล้วนะ
คือเพิ่นมีเฮือนหลายหลังว่าซั่นจ้ะ
เออแต่เป็นลูกข่อยไปเฮ็ดหน้าได้2 ปี เพิ่นยังหาจังไห้อันเฮือนหลังนี้
เจ้า
แม่เฮือนแม่บ่มีกระท่อมน้อยก็มันหักมันเพเบิดละหลายปีแล้วแม่มาอยู่นะ
หลายปีแล้ว
ว่าบ่แม่นบ้านเฮาอันนี้นะบ้านข่อยอยู่พุ่น
อ๋อ ย้ายมาเนาะ
ย้ายมาซื่อๆมาปัวว่าเพิ่นสิบ่ถิ่มบ่ปะลูกเอ้ย
ย้าย มากับผัวผัวปฏิบัติป้าใช่
มาถิ่มบัดปะซ้ำ
โอ้ยเนาะ
แล้วก็อยู่ไปละบาดนี้ในนาเฮาก็บ่มีล่ะ
คือย้ายมาเพราะว่าบ่มีไร่มีนาอยู่แล้วเนาะ
บ่มีแล้วของเพิ่นเพิ่นบ่ให้เฮาก็บ่ได้แหละ
เออ
เฮาสิไปสู้เอาก็บ่ได้เพิ่นบ่ให้ได้เด้สั่ง
บ่ได้แล้วเพิ่นก็ปะไปแล้วบัดนี้ยังเต็กแล้ว
มูลบัดมูลแม่เพิ่นเด้ซะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้
อ๋อ มูลของแม่อีกเนาะเพิ่นก็
แม่เพิ่นพุ
อืม
เฮาก็บ่ได้แหละเพิ่นบ่ให้
แม่นแม่น
เฮาก็หากินไปธรรมชาตินี่แหละ
จ้ะ
ว่างหันน่ะแม่ผมชวนอ้อยบ่มีสามมื้อนังเทื่อก็บ่ได้กินข้าว
อดข้าวบ่
มันบ่มี
บ่มีมาเลยนะ
บ่มีเลยรับเอามี มาให้ลูกให้หลานกิน แล้วก็ไปหาต่อยขี้ซี่มาได้เงินน่ะไปใช้เพิ่น
อืมหาสิขาย
ระยะหนึ่งน่ะบัดมีสวนอ้อยบาด พากันไปตัดอ้อยละใครแน่บ่หิว
ตัดอ้อยรับจ้างบ่หรือว่า
ตัดอ้อยรับจ้างนำหมู่นี่ล่ะเพิ่นปลูกอ้อยเด้อบริษัทเพิ่นปลูกอ้อย
อ๋อ ได้มื้อจักพันจำไปรับจ้าง
มัดหนึ่ง300 กีบ
มัดหนึ่ง 300 กีบ
ได้อยู่ดอกมือผู้ละสองผู้ละร้อยไป
อ๋อ
บาดนี้นะบ่มีแล้วบาดนี้อ้อยนะเพิ่นบ่ปลูกแหละ
เพิ่นบ่ได้ปลูกหลายปีแล้วบ่
บ่ได้ปลูกหลายปีแล้วก็หิวคือเก่า
เนาะ
วิทย์เกี่ยวข้าวนี่ครับ ที่ถือว่าฮีแม่ก็หิวล่ะ จำเป็นเฮาหามีหยังไผจ้างละไป
อืม
บ่เฮาบ่เกลียดงานนะ
ตอนนี้ยังมีกินอยู่บ่ข้าว
เดี๋ยวนี้ยังพอได้กินนะเพิ่นลูกข่อยไปรับจ้างเอาข้าว
อ๋อ รับจ้างก็คือ บ่ได้เอาเงินเอาข้าวแทน
เอาข้าวแทน
อืมเอาข้าวแทนเงินเนาะคือ
โดย
สิเอาเงินมาก็ไปซื้อข้าวคือเก่า
ก็ซื้อมันก็ บ่ได้ซื้อก็ได้หน่อยนึง
อา
บ่คือหมู่เอาให้นะหมู่ สมมุติว่าเป่านึงเพิ่นไปให้เป่าไปสินะลูกเอ้ย เพิ่นตื้ม
อ๋อ เพิ่นตืม
โดย
ให้เนาะ
คันวิทย์นี่ไปแล้วก็ วิทย์นี่ก็บ่ได้กินละ เบิดกินละ
คือ ถ้าวิดยามนี้คือสิหาหยังขายบัดนี้
ไปว่าจะไผจ้างพุ่นละ คันว่าพวกสวนยางก็เจ้า มาจ้าง แล้วยางนี่เสียหญ้านี่เฮาก็ไป
อ๋อคือไป
นอนอยู่ดงพุ่นละเสียหญ้าพอได้กินข้าวนั่นแหละ
สวนยางแม่นบ่
สวนยางพวก
อ๋อ
มื้อหนึ่ง30 ทางเถื่อมื้อละ 20เฮาก็ไป
มื้อหนึ่ง 30 นอนอยู่พู้นเลยบ่หรือว่าเที่ยว
นอนแล้วหมอมีมาอยู่มาเที่ยวได้สัก
อืม
มันไกล
เนาะ
ไปแล้วมาสะพายจ้างไป
เจ้า
คันเฮาสิอยู่ซื่อๆเฮาบ่ดีอยู่บาดนี้ หมอมีกิน
อืม
คือแม่นี่ได้โซหลายแนว
เนาะ
ลูกไปยืม เงินกับเจ้าก็มาถามอยู่วัน ถามกับเฮาบ่มี
ยืมเงินคนในบ้านนี่บ่
บ่อนก็เจ้าขายเครื่องทางในบ้าน
อ๋อยืมเงินมาซื้อยากินบ่นะแม่ตุ
ยืมไปห้องหมอ
บ่
ขอยน่ะใส่ออกซี่อยู่บักเฮิงๆก่อน บ่ได้หัวเมื่อจนว่า ข่อยดีพี่ลูกข่อยจังบอกว่า ลูกข่อยไปยืมเงิน
อ๋อ
ของเฮาสิหัวเมื่อเพียงเฮาโซได้โซจนโบเมื่อ
แม่นอยู่แม่นอยู่ คำ ก็คือว่าเนาะผู้เป็นลูกก็บ่มีก็ต้องยืมไว้ก่อน
เพิ่นเว้า ยามเกี่ยวข้าวหมู่จ้างเจ้าคือบ่มีเงินใช้ข่อย
อืม
บ่ได้เอาเงินข่อยเว้านะเอาเขา
อืมสิเอาเงิน
คันสิเอาเงินบัดบ่มีเขา
สิเอาเงินคำว่านั่นก็สิเอาเงินมาใช้หนี้เพิ่นก็บ่มีข้าวกิน
ก็บ่มีข้าวกิน
อ๋อ เนาะ
จำเป็นเฮาเอาเขาว่านี่
จำเป็นเนาะ
ก็เคาะไปเสียเฮาบ่มีเด้ซะ
เจ้า
เพิ่นก็อยากให้อยู่แล้วก็ยาเฮาเป็นหนี้
เนาะ อ๋อ
นี่พี่ย้อนโชว์กับบ่โชว์กับ คือสิไข้แน่
อ๋อเนาะ
ว่านนี่ก็ ไข้เบิดมือเบิดเว้นลูกข่อยบ่จนบ่ได้ไปเกี่ยวข้าววาน
บ่
มีไผอยู่นำ
เพิ่นหาก็ไปมื้อนี้บ่
เพิ่นหาก็ไป
เกี่ยวข้าว
บ่ได้ไปย่ำนะมื้อนี้ไปถามเขาผู้
ถามว่าเพิ่นสิจ้างหรือบ่จ้างติ
เพิ่นสิจ้างหรือบ่จ้างนี่นะ
อ๋อ
คันเพิ่นจ้างมื้ออื่นเขาก็ไปแหละ
เนาะ
บ่ได้อยู่จักมื้อนะลูกข่อย
มื้อนี้ย้านเพิ่นบ่จ้างเนาะฝนมันอยากตกมื้อนี้นะ
จังว่านี่เลย
อา
วานนี่เพิ่นก็ตกเพิ่นก็บ่ได้จ้างวานนี่
เนาะ
ลูกข่อยก็ไปขุด คุ้มมันนั่นนะ
ขุดไอ้
คุ้มมันเฮ็ดบัวนั่นนะ
ฝัง รักนั่นแหละเนาะ
พังรักนั่นนะ
อืม
แข่งพ้นวานเนี่ยก็ใครแน่มันอ่อนแน่ดิน
ยามนี้มันยังอ่อนอยู่เนาะขี้ดินยังอ่อนอยู่ขุมละพันติ
โดย ได้ยินว่าไอ้หม่องนั่นแหละสิจ้าง หากจักสิจ้างบ่จ้างแล้วพังไป
อืม น้องน้อยนี่เข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่น่ะ
เข้าป.2
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปบ่
เพิ่นบ่ได้คันให้เปิด
ยังบ่ได้เปิดโรงเรียนอยู่บ่นี่
ยังเปิดทำอิฐแล้วเพิ่นปิดวางโควิดนี่ล่ะ
อ๋อ ยังบ่ได้เปิดเลยเนาะ
ยังเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้เปิด เปิดมันก็ไปแล้วโรงเรียน
อืม
เครื่องนุ่งเพิ่นมาเบิก ให้ก็เลยได้เครื่องนุ่งงาม
บ่
เพิ่นมาเบิกในโรงเรียนนี่
อ๋อเบิกเอา
เพิ่นมาแต่เมืองพุ่นแหละมาเบิก
อืม
ชิ้นเสื้อธงเกิบ เพิ่นมาเบิก
บ่อายุจักปีแล้วนี่
9 ปีมันน่ะคนใหญ่คนสูง
9 ปี เนาะ อืม พ่อของน้องน้อยนี่จ้ะไปไสจ้ะ
ปากัน
ปะกัน ปะแต่เหิงนะ
อยู่ อันนี้ได้3 เดือน
อ๋อ
เกิดแล้วอันนี้ได้3 เดือนนี่ แม่ไปรับจ้างก็คอยนี่เอา
บ่
จักเอาลูกตัวเองจักเอาหลาน
อืม
ธรรมสั่นนะเฮาก็ บ่ได้กินลูกเว้ย
สาเหตุเพิ่นเป็นหยังคือปะ
เขาที่เฮาทุกข์นี่แหละ
อ๋อ
เฮาบ่มีนี่แหละลูกเอ้ย
แต่ก่อนกี้เพิ่นบ่รู้ว่าครอบครัวเราทุกข์เพิ่นจึงมาเอา
เขาก็เห็นหักเขาเอา แม่ก็ถามว่าแม่ทุกข์ทุกข์กะยาบัดเฮิงไปเฮิงมาเขาข้านหานะมะ
อืม
เขาเลยหนีปะบัด
เนาะบ่ได้มาเยี่ยมมายามลูกเลยว่าคุมื้อนี้ก็ อืม
บ่ได้มา
เนาะ
เขาบ่มาได้มาใกล้บ้านเขาก็อยู่ไกลพุ
อ๋อบ่
ทางไสหยะพุ
โอ้บ่แม่นคนทางนี้ เนาะ
บ่แม่นคนนำมื้อนี้คนไสหยะพุ
โอ
เขาเป็นครอบเป็นครัวแล้วเขาก็บ่มาแล้ว
้ โดย
ไปรับจ้างบ่ได้อยู่ คำมื้อใดเขามีคนจ้างแล้วได้อยู่
อืมคือไปหารับจ้างคุมื้อเนาะบ่ได้อยู่เรือนจักมื้อนะก็ว่านั่นก็ได้
ไปคู่มื้อมีคนจ้างแล้วไปคู่มื้อ
เจ้า
กลางเวกลางยามแลงก็ไปไม่เอาแต่ว่าแต่ไปจ้างแล้วไป
ยามแลงหารับจ้างหยังยามแลงน่ะมีแนวแบบใดแหน่
มีอยู่พุ่นแล้วดงพุ่นแล้ว เสียหญ้าแล้วยางให้เขาพุ่นแล้ว
อ๋อ
เขาบ่มีหยังกระแทกก็แบกไม้เลาะโคกหาที่ซ่าไปแต่แล้ว
ยังมีอยู่บ่ขี้ซีคุมื้อนี้ก็ได้
มีอยู่พอได้เทื่อละโล
อ๋อ
เทื่อละโลเทื่อละใดแล้วเฮาขึ้นบ่ได้เด้สัก
เนาะ
โลหนึ่ง10,000ก็ได้โลหนึ่งเฮาก็ได้10,000กีบ บ่ได้ซื้อพริกแป้งนัวกิน
เนาะ ก็คือโลหนึ่ง10,000พอได้มาก็ซื้อ
มาได้มาได้แม่น บ่ได้เข้าทงนะ
ข้าวซื้อพริกเกลือแป้งนัวก็เบิดแล้ว
ซื้อเกลือแป้งนัวก็เบิดแหละ
อืม
บ่มี
หากินมื้อต่อมื้อเนาะว่าแล้วก็เนาะ
แม่น่ะอึด หากินเป็นวัน
อืม
หามื้อนี้กินมื้อนี้หามื้ออื่นกินมื้ออื่น
จ้ะ
ยากนะนั่นแหละลูกเอ้ย คำได้ถูกเลย
เนาะ
โอ้ย ผู้ใดสิเอา บ่มีผู้เอาดอกคันได้ถูกเลย
อืม
เขาเนี่ยจักแล้วผู้ที่ถูกไอ้ดีคือกันกับเฮาเนี่ยเขาที่เอานะ
เนาะ
ของลูกก็ยังนุ่มแย่อยู่ฟังไปนี่แล้ว
ผู้
หาว่า โชคมันมานมันก็สิมีผู้เอา ต่อไป
เออก็ ขยันทำมาหากินเนี่ยเพิ่นก็เห็นเองแล้วว่าเออเฮือนนี่ลูกมันเนาะ
อยู่บ่ดุผัดเฮาบ่ได้กิน
ถึงแม้ เออ <laughs>
จำเป็นแล้ว
อ่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ
บ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กิน
แม่นๆ
ไป แต่แม่ก็ไปคือกันแต่ข้าแม่โซ่นี่แม่ไปบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
คุมื้อนี้ อ๋อ แม่เป็นมาจักปีแล้ว
ปีแล้วนี่แม่เป็น
อ๋อหากับไป บ่ได้ไปหาอยู่หากินปีนี้บ่
บ้านนี้นะ แม่น่ะบ่แม่นแม่ตุ้ยเดี๋ยวนี้ กินยาน้ำดำกินน้ำดำรสอันนี้โพงขึ้นโพงขึ้น
อ๋อบวมยา กินยาหลายเด้มันบวมแม่มันเป็น
บัดนี้ บัดยามหนาวมาเนี่ยเป็นหั่นเป็นหั่นเป็นหั่นอย่าคือเลือดนั่น
มันตึงไหมจ๊ะ
เฮานี่ จักว่าเลือดดำเหมือนว่าในใดหักเจ็บหัวเนี่ยบ่เห็นหุ่ง เดี๋ยวนี้นะ
อืม เป็นวินบ่แบบเป็นวินนั่นบ่
หักยาแล้ว วิน วินจนบ่เห็นหุ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้ไผก็บอกว่าอย่าเด้ออย่าเด้อเจ้านะมันเบ่งลายแล้ว
บ่ให้กินยาหั่นบ่
บ่ให้กินยาดำนะ ข่อยก็ยาบัดนี้นะ
อ๋อ คือบ่ได้กินแล้ว
จังว่าข่อยไปบ่ได้บัดนี้นะ ย่างแต่หันมานี่เนี่ยอยากเศร้าบ่ได้หลายกว่า เมื่อย
เมื่อยอ๋อ
เมื่อยหันใจวาบวาบเลย
หันใจบ่ทันเนาะ คือมันร่างกายแบบว่าบ่สมบูรณ์แล้วมันก็ย่างไกลบ่ได้
โดย บ่ได้แล้ว
อืม
เมื่อย ดินนี่
เนาะ
ดินจัดสรรให้เพิ่นอยู่แม่นเบิดน้ำมันน้อยนี่
แม่นเบิดเลยบ่
แม่นเบิดเลยดินเพิ่นจัดสรรให้อยู่เบิด
อ๋อก็ยังดีเนาะยังมีที่อยู่ อ่า
มีที่อยู่หากคะแน่ คันแม่นเฮาอยู่ดินบุคคลนี่ สมมุติเขาอยากไล่หนี้เฮาก็ได้หนี้
แม่นๆ
อันนี้ยังว่าเพิ่นบ่ไล่เพิ่นเว้า
เพิ่นให้อยู่
โดย เพิ่นให้อยู่
คือเพิ่นจัดสรรให้อยู่เลยเด้
เพิ่นจัดสรรให้อยู่ตลอดเพิ่นว่าคะแนนบ่ให้ขายเพิ่นว่า
ขายบ่ได้อยู่แล้ว
ขายบ่ได้
มันเป็นที่ของรัฐของหลวง
เป็นของรัฐของหลวงแล้วเพิ่นให้อยู่ตลอด เช่นลูกเช่นหลานก็อยู่
อยู่ได้จนบ่อยากอยู่พุ่นน่ะ
จนบ่อยากอยู่
โอเคนำ
ถามมันผู้พามานี่ก็ได้ ว่าประวัติข่อยเป็นมาไดนะ ข่อยน่ะไปหาเราได้ เมื่อมีเมื่อยังบ่มียังอยากข่อยไปหาเรา เป็นเวียกเป็นงานแล้วข่อยไปหาเรา
อ๋อ
เราก็ดีได้เราอ่ะ
เราช่วยเหลือทุกอย่างเนาะ
เราช่วยได้ หนังเสือชุกเขาบ่มีก็ไปขอเงินเราเราก็ให้
อืม บ่
เถื่อโล2 โลเราให้นะ
อืม
เงินเราบัดหลายคน หักเพิ่นมีของเพิ่นอยู่บ้านอันนี้เด้สัก
อ๋อ
เพิ่นน่ะเพิ่นมีเพิ่นน่ะ ข่อยไปหาเพิ่นนะบ่อื่นข่อยก็บ่หาน
คือบ่กล้าไปหาเนาะ
บ่กล้าแล้วก็
คือ
มีแต่ลาวนี่ช่วยเหลือเด้สัก
เขาไปขอนำเลาแหน่เนาะเรา
ไปขอก็ไปขอนำลาวหั้นแหล้ว
อืม
บ่อื่นเฮาก็บ่หานยันเพิ่นบ่ให้ลูกเอ้ย
แม่นๆ
คันว่าจ้างนะเฮาไป
คืออันนั้นคือการแลกเปลี่ยนเนาะถ้าว่า
การแลกเปลี่ยนกัน
ถ้าจะไปขอซื่อๆก็ ขอหลายเพิ่นก็ให้
อยู่ฮอดบ่หานบ่ได้คนฮอดบ่เว้านำเฮา สู้ไปนี่แล้วลูกเอ้ย
อืม
คันสิเมื่อบ้านเก่า ก็คือเก่าเมื่อพุ่นก็บ่มีคือเก่า
เมื่อพุ่นก็
แมงสู้ได้อยู่พี่ซะ
เมื่อพุ่นก็บ่มีหยังแล้วเนาะตอนนี้
ตอนนี้บ่เบิ่นเบิดแล้วบ่มีหยังละ
อืม
ลูกหลานก็เขาก็บ่ยังเมื่อแล้วเขาอยู่ที่เอิงล่ะ สู้เอาเขาว่า
เจ้า
บ่เมื่อแล้ว
อาจารย์เฮาก็สิ ให้เจ้าจัก นี่เนาะพอได้ ซื้อยากินเนาะแม่ตู้
โดย
ก็ ลูกก็บ่ได้มั่งบ่ได้มีแล้วก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยหรอก แต่เห็นแม่แบบว่าเจ็บโซทุกข์ยากบ่สบายเนาะก็พอ เฮาก็พอได้มีเงินอยู่จักเล็กจักน้อยพอได้ช่วยเหลือแม่ตู้ไปซื้อยากินเนาะ
โดย
ฮะเฮาก็บ่มีบ่หลาย
สาธุให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อให้หั่งให้มีเด้อ
สาธุ
สาธุ
ฮะเฮาก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อสบายดี
เจ้า สบายดีสบายดีนะอ้ายแม่ลูก
สบาย
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญก็ได้ไปสอบถามแม่ตู้เพิ่น เป็น ที่เรียบร้อยเนาะก็คือ แม่ตู้เลาก็ อยู่กับลูกกับหลานนั่นล่ะเพราะว่าผัวเลาก็บ่มีแล้วก็ ลูก เต้าเลาก็ หาอยู่หากินหารับจ้างหั้นนะมาพอได้ซื้อข้าวกินเนาะแต่ละมื้อก็ชีวิตประจำวันของเลาหั้นล่ะ ชีวิตประจำวันของที่ว่าลูกเต้า หาก็รับจ้างทุกอย่างทั่วไปเนาะ พอได้เงินมาซื้อข้าวกิน หมากพริก ปลาแดก แป้งนัวเนาะ ก็คือทางลูกลาวก็เป็นแม่ฮ้างว่าซั่นซะ คือบ่มีลูกบ่มีผัว เอ้ย บ่มีผัวมีลูก แต่ว่าทางแม่ก็ ผัวก็ปะตั้งแต่ลูกลาวยังน้อยๆ เนาะ คือลาวว่าก็ได้ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบุญนี่สิขอลาเพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องติดตามผลงานของบ่าวบุญเนาะ เพราะว่าบุญก็สัมภาษณ์ก็ยังบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ที่ยังเว้าบ่ทันคล่อง แล้วก็ถามยังบ่รายละเอียดปานใดเนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องทั้งหลายเนาะ ที่คอยส่งกำลังใจมาให้บ่าวบุญโดยตลอดเนาะ ก็โอเคเนาะ บ่าวบุญก็สิขอลาเพียงเท่านี้เนาะ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อ สบายดี